นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นตรงจุดนี้คล้ายๆเป็นกุฏิเก่ามั้งครับท่านผู้ชม เป็นกุฏิเก่าครับบริเวณเป็นกุฏิเก่า แต่ว่าตามพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเที่ยงเพิ่นบอกว่าเป็น ผีปราสาทครับผมผีปราสาทเก่าก่อนจะมาเป็นวัดครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันพระ8 ค่ำครับผมท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับต้นใหญ่ๆนี่ครับ เป็นต้นไม้บักย้ายครับเบื้องด้านบนครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ8 ค่ำครับท่านผู้ชมพอดี หลวงพ่อเพิ่นก็จะมาไหลให้ครับแต่ว่า มื้อนี้บ่ได้ไหลยามกลางคืนครับท่านผู้ชม บ่ได้ไหลกลางคืนครับไหลกลางเว้นเลยครับ เบิ่งครับ เบิ่งมีแต่ป่าครับท่านผู้ชม ยุ่งกระหลายครับ นี่ครับเรียกว่าเล่น ย่างเข้ามาครับ อุ้ยยุ่งหลายครับ ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมากับ เฮงลุงเรื่องหาเก่าครับ คือเก่าครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เป็นต้นไห้เลยเนาะเนาะพ่อเฮงเนาะ
ต้นไทรครับต้นไทรครับ
ต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทรใหญ่ครับท่านผู้ชม
อายุจักปีแล้วนี่
เบิ่งครับ
หลายร้อยปีแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม พระอาจารย์เพิ่นกำลังทำพิธีขอครับแล้วเพิ่นก็จะไหลน้ำตาเทียนนะครับทุกคน ตัวเลขออกจะออกมาเป็นในที่ว่าเป็น น้ำตาเทียนนะครับไหลอยู่ในบาตรครับท่านผู้ชม จะให้เบิ่งความใหญ่ของต้นไทรครับ เบิ่งกระบด กล่องจับบ่ได้บ่เบิดดอกครับเพราะว่าต้นใหญ่แห้งครับท่านผู้ชม ครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อครับผมซึ่งมันเป็นวันที่13 มิถุนายนพ.ศ. 2563ครับผม เหลืออีกแค่ 2-3 มื้อครับท่านผู้ชม ได้บัว ยุ่งหลายครับท่านผู้ชม เดี๋ยว รอให้หลวงปู่เพิ่นไหลน้ำตาเทียนก่อนครับเดี๋ยวเราจะกลับไปเบิ่ง จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็น3ตัวจะๆเลยครับท่านผู้ชม ตรงที่พ่นปลวกครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมองเห็นคล้ายๆมีตัวเลขครับพอเที่ยง ก็เลยส่องไปฝากท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเบิ่งเอาเองเด้อครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งน้ำ หลวงพ่อเลยครับเพิ่นกำลังไหลน้ำตาเทียนครับท่านผู้ชม
ที่สองแล้ว
มันออก
มันเป็น369 มันก็6 9มันก็3 6 3กับ6 9นี่
ที่ มัน เป็นผีปราสาทเก่านะครับท่านผู้ชมเป็นปราสาทเก่า
เป็นของจีนเนี่ย
ซึ่งภายหลังมาเพิ่นไปห้างแล้วเพิ่นก็เอามา สร้างเป็นวัดป่าครับ
วัดตรงนี้ เอาไปลองมาแล้ว
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม
เชื่อคนนี้เรื่องทั้งวุฒิเรื่องบัญชีปอบอันนี้ น้ำกันเนาะ
ครับท่านผู้ชม จุดตรงใกล้ๆกันกับที่หลวงพ่อเพิ่นไหลน้ำตาเทียนเนี่ยเพิ่นก็จะมีกุฏเก่าครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ข้างบนจะมีโพ่นปวกเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม ไปเบิ่ง บน กุฏิเก่าครับท่านผู้ชม เพื่อเราจะเห็นโชคเห็นลาภอีกจะเป็นตัวเดียวกันหรือบ่หรือ จังไดล่ะครับเดี๋ยวพาไปหาโชคหาลาภอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มาใกล้ๆนี่ที่ต้อง05แล้วนะ อ๋อหลวงพ่อที่มาอยู่นี่บ่ครับ
ภาวนาที่คือดอก
ครับ จ้างผมคืนละ30,000ผมก็บ่มาครับ
นี่ครับจะเป็นกุฏิหลังน้อยๆ
คืนละ30,000ผมบ่มาคืนละ70,000ก็บ่มา
มันก็หา
เป็นหยังกว่าหมองนี้ครับเป็นปราสาทเก่าบ่หรือจังได
เป็นภาษาเก่าที่มันเป็นของจีนแต่มันบูรณะ มาหรือภาษาใหม่แล้วก็มาเฮ็ดใหม่
อ๋อ อ๋อ
เจ้าของคนเป็นจีนมันเป็นสุสานเก่า
ครับเป็นสุสานเก่านะครับเนาะ
มันไม่ใช่ล้มที่แต่หงน้ำมันนี่
ครับอ๋อมีแตะหลุมผีตายโหง
กุดนี่ไหนค่อยมากไม่ใช่แลนกับแลนกุดนี่
พุทธนี่ผู้ใดอยู่ได้นะครับแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นสิมาอยู่นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็พามาไหลน้ำตาเทียนขอโชคขอลาภ
งามบ่นั้น ตัวใต้มันแห้งหนึ่งหา
พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ มีเลข5นะครับข้างบนอาจจะเป็นเลข7หรือเลข 3 ครับ
ตัวใต้มันแห้ง 150บ่ได้ ตัวใต้
ตรงนี้ก็ว่ามันคักอยู่ครับนี่
150แท้ๆแล้ว
ว่ามัน150นะครับแบบนี้
บ่มีพลาดเลย
นี่
กันออกตัวนี้นะ
ออกตัวนี้เป็นบุญเลยละครับเนี่ย บุญใหญ่พร้อม
เลขหาเนาะ
150เห็นบ่นั่นตั้งหน้าเป็นหนึ่งนั่น คักๆนะหั่นน่ะ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ชัดเจนนะครับชัดเจน หลวงพ่อเพิ่นก็เห็นเป็น150นะครับ
เทิงๆมันคือ7 6 5 7
นะ
7เทิงๆล่างลงมาเป็น6กับ5ที่กันเห็นบ่นะ
ครับ
7 เทิงๆแห้งหาอีกบ่นี่5
ข้างบนที่มีสีขาวนี่เป็นเจ็ดเนาะ
6 5ได้บ่เนี่ย 5 6 5เห็นบ่หาคือกันเทิงๆ6 อยู่6อยู่ข้างเลขหาทั้งหน้านั่นใส่มือนั่น5
ครับ ครับ
6 5
ก็ซี่บ่ถึงเลยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับซี่บ่ถึงเพราะว่าก็อยู่สูงอยู่นะครับ อยู่หน้าจัวนะครับอยู่หน้าจัวของกุฏิ
มันหก
นี่ครับสิมีอยู่2จุดนะครับมี2จุด พี่น้องซองเมืองเด้อนะครับ มาเทียบเป็นโชคลาภของเฮานะครับ แต่มองมุมไกลก็เป็นทั้งซี่นะครับ
โอ้ย ตัวใจมันคักเลย
มองมุมไกลจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็มาเบิ่งก็หลังจากที่ไหลน้ำตาเทียนแล้วนะครับ พี่น้องก็ลองเก็บไป